สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรเดือนเมษายน สำหรับเดือนเมษายนนี้ ดาวอังคารดาวราหูดาวพฤหัสเป็นดาวปริวัติเกษตร เกษตรระดับเรือนสามราศี และดาวพฤหัสยังมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นปทุมเกณฑ์ อีกทั้งดาวเสาร์มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรโคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงิน และดาวอังคารเจ้าเรือนราภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาภิมุขและเป็นปริวัติเกษตร ส่งผลดีด้านการเงินการงานโชคลาภและด้านคู่ครองความรักแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ทำให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตาอยู่ในสภาวะที่มีความเบิกบานร่าเริงแจ่มใสและมีความสุขจากรายได้และผลประโยชน์ในธุรกิจต่างๆที่ได้รับไปจนตลอดทั้งเดือนสำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีก็มีทิศทางและแนวโน้มที่จะให้คุณแก่เจ้าชะตาดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตลอดเดือนเมษายนนี้จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรต่อเจ้าชะตารับฟังได้ดังคำพยากรณ์ต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวราหู ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนโคจรสถิตภพสหัชชะส่งผลให้ธุรกิจด้านการเงินช่วงนี้ถ้าได้ร่วมลงทุนกับมิตรสหายพี่น้องจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีอีกทั้งจะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์ด้านธุรกิจต่างๆส่งผลให้มีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดสำหรับด้านการเงินตลอดเดือนนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างแต่อยู่ในทิศทางที่ดีถ้าพื้นดวงเดิมดีอาจพลิกชะตาชีวิตไปสู่ความร่ำรวยมั่งคั่งได้อย่างไม่คาดฝัน สำหรับช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากธุรกิจด้านการหมุนเงินเช่นรายได้ด้านการเงินที่มาจากการออกเงินกู้หาดอกเบี้ย รายได้จากการเป็นนายทุนด้านการเงินรายได้ที่เกิดจากการค้าขายทุกชนิดอีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านการงานใหญ่ที่มีรายได้สูง และรายได้ด้านการเงินที่มาในรูปแบบของการซื้อมาขายไปด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ มิตรสหายญาติพ่อแม่พี่น้องบุตรบริวารและผู้ที่อยู่รอบข้าง จะคอยร่วมมือสนับสนุนด้านการหาเงินเป็นอย่างดี ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวราหูดาวแห่งการเงินอยู่ร่วมเรือนดาวพุธเป็นคู่ศัตรูคู่ผลประโยชน์และดาวราหูอยู่ร่วมเรือนดาวเกตที่เป็นดาวอุด อีกทั้งดาวราหูอยู่ร่วมเรือนกับดาวศุกร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นมหาอุดเป็นคู่โชคลาภไม่คาดฝันและโยกลัคนาจึงส่งผลดีดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนดาวเกตยกเข้าสู่ราศีกุมและวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีมีนช่วงนี้เจ้าชะตามักจะมีโชคลาภด้านการเงินอยู่เสมอๆมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่อย่างบ่อยครั้งอีกทั้งธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินหรือการหมุนเงินหรือรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านการค้าขายจะดำเนินไปอย่างราบรื่นสถานะด้านการเงินจะมั่นคงถาวรเป็นอย่างมาก สำหรับรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์และรายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรือรายได้ด้านการเงินจากการไปทำงานยังต่างประเทศก็ยังคงส่งผลดีแก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนเมษายนที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวราหูดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพสหัชชะอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุธเจ้าเรือนสุภะเป็นคู่ศัตรูคู่ผลประโยชน์และดาวราหูอยู่ร่วมเรือนดาวอังคารเจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนพันธุที่เป็นเกษตรแลกเรือนกับดาวพฤหัสเป็นคู่ธาตุลมอีกทั้งดาวราหูยังอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดเป็นคู่โชคลาภไม่คาดฝันและโยกลัคนาจึงส่งผลดีด้านการเงินดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรตลอดเดือนเมษายนนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวศุกร์ ระยะวันที่สองเมษายนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนโคจรสถิตภพสหัชชะส่งผลให้ระยะนี้เจ้าชะตาจะมีความขยันขันแข็งและคล่องแคล่วด้านการงานเป็นอย่างมากมักจะมองลู่ทางและมองเห็นช่องทางด้านการงานเป็นอย่างดี ช่วงนี้จะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์ด้านธุรกิจการงานกับคนหมู่มาก ส่งผลให้มีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาด ช่วงนี้ด้านการงานถ้าได้ร่วมลงทุนกับมิตรสหายพี่น้องจะประสบผลสำเร็จด้านการงานเป็นอย่างดี ระยะนี้ถ้าได้ทำงานเกี่ยวกับด้านการเงินจะประสบผลสำเร็จด้านการงานเป็นอย่างสูงสำหรับด้านการงานช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างอาจจะมีการโยกย้ายตำแหน่งงานหรือเปลี่ยนอาชีพด้านการงานแต่ก็อยู่ในทิศทางที่ดี มีแนวโน้มที่จะส่งผลดีด้านการงานในภายภาคหน้าดังนั้นถ้าคิดริเริ่มด้านการงานใหม่ๆหรือมีโอกาสได้จับงานใหม่ๆควรรีบไขว่คว้าไว้ก่อนอย่าปล่อยให้โอกาสดีๆหลุดลอยไปโดยง่าย อีกทั้งช่วงนี้จะมีการริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆโดยบุตรบริวารนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาให้พัฒนาด้านการงานและประสบผลสำเร็จในผลงานเป็นที่นิยมชมชอบของผู้คนทั่วไป สำหรับพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการค้าขายทุกชนิดช่วงนี้จะมีการริเริ่มและเปลี่ยนแปลงรูปแบบการค้าขายโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการค้าขายเช่นการขายส่งขายปลีกและการนำเข้าส่งออกและรับส่งสินค้าทางออนไลน์และจะมีการริเริ่มนำสินค้าใหม่ๆมาวางตลาดและประสบผลสำเร็จด้านการค้าขายสร้างความนิยมในชื่อเสียงและผลงานเป็นอย่างดี สำหรับผู้ที่ทำงานประจำเช่นทำงานบริษัทห้างร้านโรงงานรับเหมารับจ้างหรือรับราชการจะมีการเปลี่ยนแปลงด้านการงานอาจมีการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานหรือได้รับงานใหม่ๆและจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานให้สูงขึ้น และจะได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม สำหรับนิสิตนักศึกษาด้านการศึกษาจะมีความขยันขันแข็งเพิ่มมากขึ้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายคณะหรือย้ายสถานศึกษาใหม่ที่ดีขึ้นมากกว่าเดิมอีกทั้งยังจะได้ครูบาอาจารย์ใหม่ๆนำวิชาที่ทันสมัยมาให้ศึกษาและยังมีโอกาสได้พบเพื่อนร่วมชั้นเรียนใหม่ๆที่ดีคอยช่วยเหลือด้านการศึกษาอยู่อย่างตลอดสำหรับผู้ที่ว่างงานตกงานหรือกำลังสมัครงานจะได้งานที่ดีทำในช่วงนี้อีกทั้งระยะนี้จะมีงานเข้ามาให้ทำเป็นงานใหญ่ที่เกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะอาคารร้านค้าและงานที่เกี่ยวกับการเดินทางทั้งในประเทศและต่างประเทศหรือการไปทำงานยังต่างประเทศสร้างผลประโยชน์และรายได้ด้านการงานเป็นอย่างสูง มิตรสหายญาติพ่อแม่พี่น้องบุตรบริวารลูกน้องคู่ครองคนรักและเพศตรงข้าม จะคอยร่วมมือสนับสนุนและช่วยเหลือด้านการงานเป็นอย่างดี และมักนำลู่ทางและโชคลาภด้านการงานมาให้อยู่อย่างเสมอเสมอ อีกทั้งระยะนี้ศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจการงานจะเลิกคิดร้ายอำนวยผลประโยชน์ด้านการงานทำให้มีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอย่างไม่คาดคิดช่วงนี้จะมีงานเข้ามาให้ทำหลากหลายรูปแบบดังนั้นความวุ่นวายสับสนด้านการงานจึงมักจะมีเกิดขึ้นอยู่บ้างแต่ก็จะใช้ความรู้ความสามารถของตนเองแก้ไขปัญหาด้านการงานให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวศุกร์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพสหัชชะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดอยู่ร่วมเรือนดาวพุธเจ้าเรือนสุภะและเจ้าเรือนอริเป็นคู่อสีติธาตุคู่เสน่ห์และดาวศุกร์อยู่ร่วมเรือนดาวอาทิตย์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นอุจจาวิราชเป็นคู่สมพล และอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวราหูเป็นคู่โชคลาภไม่คาดฝันอีกทั้งยังโยกกับดาวมฤตยูเจ้าเรือนกดุมภะและโยกลัคนาจึงส่งผลดีด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีมังกรตลอดเดือนเมษายนนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของคู่ครองความรักดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวจันทร์ สำหรับดาวศุกร์ดาวแห่งความรักช่วงนี้โคจรสถิตภพสหัชชะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดระยะหลังวันที่สองเมษายนไปจนตลอดทั้งเดือนช่วงนี้ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีและมีตำแหน่งดาวที่ดีสำหรับคนโสดช่วงนี้มีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้พบรักผู้ที่จะได้พบจะเป็นผู้ที่มีฐานะมั่นคงทั้งด้านการเงินและอาชีพการงานจะเป็นผู้ที่เคยใกล้ชิดกันมาก่อนหรืออาจจะเป็นเพื่อนเก่าที่เคยรู้จักสนิทสนมกันดีหรือเป็นผู้ที่อยู่ในแวดวงงานเดียวกันเป็นผู้ที่มีอายุไล่เลี่ยกันหรืออ่อนกว่าเป็นคนที่มีความรู้ดีมีความรู้เท่าทันคนมีบุคลิกและความสามารถอย่างใดอย่างหนึ่งโดดเด่นเป็นพิเศษที่แตกต่างจากผู้อื่นสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน ระยะนี้เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่มีเสน่ห์เป็นที่ชื่นชอบของผู้ที่อยู่รอบข้างและผู้คนทั่วไป ส่งผลให้มีเพศตรงข้ามมาติดพันอยู่มากหน้าหลายตา ด้านความรักจึงดูจะวุ่นวายอยู่พอสมควรดังนั้นควรพิจารณาเลือกสรรผู้ที่คิดจะได้มาเป็นคู่ร่วมชีวิตให้ดีเพราะผู้ที่จะเป็นเนื้อคู่ที่แท้จริงจะเป็นผู้ที่มีรักแท้ที่ซื่อสัตย์และจริงใจ ไม่หวังผลประโยชน์และนำชื่อเสียงมาให้เจ้าชะตาอยู่อย่างเสมอเสมอ แต่งงานแล้วชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นอุดมด้วยโภคทรัพย์และตำแหน่งหน้าที่การงานและใช้ชีวิตรักอยู่ร่วมกันจนแก่จนเฒ่า สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ด้านความรักจะมีความซื่อสัตย์จริงใจมั่นคงต่อกันเป็นอย่างมากอีกทั้งยังจะได้ทำงานหาเงินสร้างรายได้และผลประโยชน์ร่วมกันและประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมากทำให้ด้านคู่ครองความรักมีความสดใสหวานชื่นและปรองดองกันเป็นอย่างดี ระยะนี้เจ้าชะตาและคู่ครองคนรักมักจะพากันไปออกงานสังคมพบปะกับมิตรสหายอยู่อย่างบ่อยครั้งส่งผลให้ปัญหาด้านความรักจึงมักจะมีเกิดขึ้นดังนั้นควรอย่าหึงหวงหรือหวาดระแวงกันให้มากนักปรับความเข้าใจ ให้เกียรติซึ่งกันและกันและเพิ่มความเชื่อมั่นด้านความรักที่มีต่อกันให้มากขึ้นชีวิตรักจึงจะดำเนินไปอย่างสดใสหวานชื่นอีกทั้งช่วงนี้ดาวแห่งความรักมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้พาคู่ครองคนรักไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ อีกทั้งยังอาจจะพากันไปท่องเที่ยวชมโบราณสถานวัดโบราณ ชมงานประเพณีประจำท้องถิ่นและพากันไปพบสิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบไหว้บูชาพระหรือพากันไปปฏิบัติธรรมส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นสรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมังกรตลอดเดือนเมษายนนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวอังคารระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบสามเมษายนโคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาภิมุขและเป็นดาวปริวัติเกษตรส่งผลให้ระยะนี้มักจะมีโชคใหญ่ด้านการเงินเกิดขึ้นอยู่เสมอๆโชคลาภที่มาจากด้านธุรกิจการหมุนเงินและโชคลาภด้านการค้าขายมักจะมีอยู่อย่างตลอดญาติพ่อแม่พี่น้องมิตรสหายบุตรบริวารคู่ครองคนรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้ามมักจะนำโชคมาให้หรือมีส่วนร่วมทำให้เกิดโชคลาภ ระยะนี้การเสี่ยงโชคด้านการเงินมักจะประสบผลสำเร็จดังหวังอีกทั้งระยะนี้จะมีโชคลาภที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ อาจจะได้บ้านใหม่ได้รถใหม่ได้ที่ดินที่อยู่อาศัยใหม่ที่กว้างขวางและดีขึ้นมากกว่าเดิมช่วงนี้มีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะมีโชคใหญ่จากการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆที่ประสบผลสำเร็จเป็นที่นิยมชมชอบของผู้คนทั่วไป สำหรับโชคลาภที่ได้มาในช่วงเดือนนี้ส่วนมากจะเป็นโชคใหญ่อาจจะได้มาล่าช้าอยู่บ้างแต่ก็จะได้อย่างแน่นอนที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาภิมุขและเป็นดาวปริวัติเกษตรอยู่ร่วมเรือนดาวเสาร์เป็นคู่ลำบากและดาวอังคารโยกกับดาวพฤหัสที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นปทุมเกณฑ์เป็นคู่สมพลและจตุโกณกับดาวมฤตยูเจ้าเรือนแห่งการเงินเป็นคู่อุบัติเหตุส่งผลให้อุบัติเหตุด้านโชคลาภอาจจะล่าช้าอยู่บ้างดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีมีนโคจรสถิตภพสหัชชะเป็นเกษตรแลกเรือนกับดาวพฤหัส ช่วงนี้มีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะเกิดโชคลาภใหญ่ทั้งด้านการเงินและด้านการงานอีกทั้งโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือจากต่างประเทศหรือโชคลาภจากการไปทำงานยังต่างประเทศก็มักจะมีเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอๆสำหรับโชคใหญ่ด้านการหมุนเงินมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้รับอีกทั้งการเปลี่ยนแปลงด้านโชคลาภมักจะมีเกิดขึ้น เช่นโชคลาภใหญ่ที่คิดว่าจะได้รับก็อาจจะไม่ได้รับดังหวังแต่โชคที่ไม่เคยคิดว่าจะได้ก็จะได้มาอย่างไม่คาดฝัน หลังวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนไปจนตลอดสิ้นเดือนด้านโชคลาภที่มาจากธุรกิจด้านต่างๆก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนเมษายน ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภอยู่ร่วมเรือนดาวศุกร์เป็นคู่มิตรและอยู่ร่วมเรือนดาวราหูเป็นคู่ธาตุลมและดาวอังคารอยู่ร่วมเรือนดาวพุธเป็นคู่วาทะคู่วิชาการอีกทั้งยังโยกกับดาวมฤตยูเป็นคู่อุบัติเหตุและโยกกับลัคนาจึงส่งผลดีทำให้เกิดโชคลาภใหญ่ให้เกิดขึ้นดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีมังกรตลอดเดือนเมษายนนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรคือ ทิศประจำตัวตนคือทิศใต้ทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ตอนล่างฝั่งอ่าวไทยทิศแห่งการงานคือทิศตะวันตกทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนล่างทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนบนสำหรับการคำนวณหาทิศให้ใช้ที่อยู่ในปัจจุบันเป็นศูนย์กลางแล้วคำนวณหาทิศสิริมงคลดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้กับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆหันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล เดินทางออกจากบ้านมุ่งหน้าไปทางทิศที่ดีซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกเก้าอี้นั่งในทิศที่ดีทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีมังกรครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรคือเลขเจ็ดเลขประจำตัวตนเลขแปดเลขแห่งการเงินเลขหกเลขแห่งการงานเลขสี่เลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองเลขสามเลขแห่งโชคลาภสำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวันเช่นใช้ในการสวดมนต์กี่จบปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร เอ ที เอ็ม และกิจกรรมที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนอยู่บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับเลขหกเลขแห่งการงานปักธูปยี่สิบเอ็ดดอกบูชาพระพุทธรูปปางรำพึง เลขแปดเลขแห่งการเงินปักธูปสิบสองดอกบูชาพระพุทธรูปปางป่าเลไล เลขสี่เลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองปักธูปสิบเจ็ดดอกบูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาท เลขสามเลขแห่งโชคลาภปักธูปแปดดอกบูชาพระพุทธรูปปางไสยญาติ จะอธิษฐานขอพรสิ่งใดได้ตามความประสงค์จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นภยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับโชคดีมีความสุขตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ